เห็นว่ามันน่ากินมากเลยทำอยู่คืออะไรคะ
เบอร์เกอร์หมู
อ๋อเบอร์เกอร์หมู นี่ เดี๋ยววันหลังเราจะมาอุ่นแล้วเดี๋ยวให้ลดน้ำหนักได้คงที่ก่อนนะ นี่เลย นี่มาชมตลาดสดเอ้ยไม่ใช่ตลาดไนท์ พาชมตลาดไนท์แบบว่า ชวนยั่วอารมณ์ทุกท่านให้ หิวนะคะ ที่เมืองสุรินทร์เนี่ยแหละค่ะ น่ากินไหมคะ เนี่ยกินได้ทั้งปีเลยนะคะเนี่ย
เอาสุนัขก็มี
กินได้ทั้งปีนะคะบรรยากาศยามเย็นนะเดี๋ยว ใช้วิธีการสตรอเบอรี่นี่ก็กินได้ทั้งปีเลยนะเนาะสตรอเบอรี่กินได้ทั้งปี1 บาท เดี๋ยวเราจะพาชม บรรยากาศของตลาดไนท์ นะคะนี่จะเป็นเหมือนเต้าทึงนะคะเป็นน้ำเต้าหู้โบราณแล้วก็ ของกิน ไม่ได้ใช้ไม้นะคะจะไม่ดังนะคะไม่ได้ใช้ไม้ ใช้กล้องเลยเพียวๆนี่แหละค่ะ เริ่มต้นที่20-25 บาทนะคะไม่แพง เดี๋ยวไปลงช่อง YouTube ให้
ครับ ไม่ใส่เครื่อง10 บาท
ไม่ใส่เครื่อง10 บาทอันนี้คือบัวลอยเนาะ
ครับลงเครื่อง ครับบัวลอยน้ำขิงใส่งาดำ
เนี่ยเห็นไหม ของกินเพียบค่ะเทศบาลตลาดไนท์สุรินทร์เดี๋ยวให้เดินเดินให้แป๊บหนึ่งค่ะเดินให้ประมาณสัก3 นาทีว่า มีอะไรน่าสนใจเจ๊เอเจ๊หมูเรา
ได้ยัง
ได้แล้ว บรรยากาศดูบรรยากาศนะ อันนี้ก็ส้มตำให้ดูส้มตำ นี่คือส้มตำส้มตำ
อันนี้ของใครไปแล้วเนาะ
ส้มตำ
ไม่ดองเนาะปลาไหม
นะคะแล้วก็นี่ค่ะ ตลาดไนท์ก็จะคึกคักนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราให้เป็นยำดีกว่าถึงไม่มีไม้นะคะถ้ากินยำมากินร้านนี้นะคะ ซึ่งก็มีหมดทุกยำนะคะ ยกเว้นยำเธอมีแต่ยำฉันยำตีนไก่ก็มี คะก็ได้นะจะกินแบบคะก็ได้
ยำไหมจ้าไก่ทอดหมูทอดจ้า
กินแบบคะก็ได้นะคะ
ยำไหมจ้า
กล้องวีโวนี่อย่างชัดเลยนะเนี่ยกล้องวีโวอย่างชัดเลย นี่ค่ะเจ๊เจี๊ยบ ไม่ได้ใช้ไม้นะอาจจะไม่ดังนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาอุปกรณ์มา
ยำไหมจ้าไก่ทอดหมูทอดจ้า
แต่เห็นแล้วมันรู้สึกว่า ชวนให้ทุกคนอยากมาเดินตลาดไนท์บาซ่านะคะทุกวัน 6 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ นี่ค่ะ มาชมเลยค่ะแล้วก็ชมแล้วก็ต้องซื้อด้วยนะแล้วก็กินกันด้วย ด้านนี้มาด้านนี้ค่ะ เป็นผลไม้ค่ะ ทุกร้านค้าแทบทุกร้านค้าจะเป็นโครงการเราชนะเกือบหมดแล้วขนมหวานค่ะยั่วยวนทุกท่านให้กินขนมหวาน นี่ ทุกท่าน เพิ่มความหวานนะคะเพิ่มความหวาน ข้าวเหนียวมะม่วงกินกันทั้งปีนะคะ เมืองไทยดีที่สุดใน3โลกนะคะแล้วร้านนี้ผลไม้เพียบนะคะ ผลไม้สำเร็จเลยค่ะพร้อมทานเลย โทษนะคะนี่ค่ะ ผลไม้พร้อมทาน กินได้ทั้งปีบ้านเราเนี่ยผลไม้นะคะกินได้ทั้งปี เนี่ยกินได้ทั้งปีนะคะณวันนี้หน้านี้หน้ามะยมนะคะชิดนะ มะยมไม่ชิดไม่มี โยโย่แทนได้ หมูล้วนค่ะหมูล้วน อันนี้เป็นวุ้นเส้นก็คือไส้กรอกอีสานนะคะแล้วก็ไข่ทรงเครื่อง เดี๋ยวนี้ก็ใช้เตาแบบนี้ค่ะเตาแก๊สนะคะไม่ต้องแบบ นี่ค่ะเป็นน้ำพริก แล้วก็เดี๋ยวไปชมอีกนิดนึง นี่ค่ะเป็นไม้นะคะเป็นไม้ เลือกเอา อ๋อนี่ก็จะปิ้งเฉพาะเวลาที่ซื้อเหรอคะ
ใช่ครับ
เอามันใช้เวลานานไหมล่ะ
ประมาณ3 นาที
อ๋อก็ทำให้กินแล้วอร่อยใช่ไหมถ้าปิ้งไว้แล้วมันก็ไม่อร่อยใช่ไหมอ๋อนี่เป็นวิธีการแบบว่า ซื้อแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะจะได้กินแบบปลาหมึกสดๆออกโทพุส นี่ก็เป็นสลัดนะคะที่วันนี้แพท เลือกจะไปทานวันนี้นะคะโครงการเราชนะได้ด้วย วันนี้แพทเลือกนะคะให้ดูว่าสลัดมีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะดีกว่าเราไปทำเองค่ะวันนี้แพทเลือกอาหารเย็นเป็นสลัดนะคะ ซื้อไปแล้วค่ะ74 บาท นี่ค่ะ เราชมให้คลิปคนที่อยู่ต่างประเทศรู้สึกว่าคิดถึงเมืองไทย <laughs> ใครที่อยู่ต่างประเทศจะรู้สึกคิดถึงเมืองไทยทันทีหลังจากชมคลิปนี้เนาะ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกินกินที่อุดมสมบูรณ์คือที่ไทยแลนด์นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปถึงเค้กบ้านสวนเขาเอามาขายเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะราคาต่างกันหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้
อันนี้กล่องละ 65 บาท
นิดหน่อยเท่ากันเนาะ
ใช่ครับเท่ากันหมดครับ
ไม่ต้องไปถึงเลย
ใช่ครับมีช็อกโกแลตเนยสด
แล้วตัวนี้มันจะอยู่ได้ในตู้เย็นกี่วันนะคะ
เก็บไว้ได้ถึงวันที่11ครับ
อ๋อเป็นวันเหมือนกันเนาะมี damage มี
ใช่
expire ด้วยนะ
มีเนยสดช็อกโกแลตฝอยทอง
แสดงว่าเขามาส่งถึงบ้านเลยเนี่ยเนาะ
ใช่ครับโทรสั่งเขาลง
ขายได้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องวิ่งนะทำการตลาด
ครับ
นะคะก็วิ่งมาส่งนี่ค่ะ บาร์บีคิวนี่น่ากินไหมคะ ให้คนที่อยู่เมืองนอกอิจฉานะคะโค้ชให้คนอยู่เมืองนอกอิจฉา <laughs> คนละครึ่งด้วยใครที่อยู่เมืองนอกดูคลิปนี้แล้วน้ำลายไหลแน่เลย ให้ชมอีกนิดหนึ่งค่ะเยอะแยะเลยค่ะในตลาดไนท์ ตลาดไนท์สุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ มีหลายอย่างให้ท่านเลือกสรร แม้กระทั่งขนมปังนี้นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรให้ไปชมผ้าไหมชมการกินบ้างนะคะขอโทษนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ คลิปนี้เป็นคลิปของการกินนะคะไม่ได้พาไปเที่ยวผ้าไหม ไม่ได้ใช้ไมค์อาจจะไม่ได้ยินเท่าไหร่นะคะแต่ว่าชมด้วยสายตานะคะ นี่ค่ะคนเยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะคะหิวข้าวแล้วค่ะวันนี้ คนเยอะแยะเลยค่ะ นี่คือตลาดนะคะฝั่งนี้ฝั่งนู้นจะเป็นขายของเสื้อผ้าค่ะฝั่งนี้ขอโทษนะคะ ไปแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมท่านมีความสุขกับการนะคะนี่เป็นยำค่ะยำอาหารทะเลค่ะแบบนี้ ยำกันเลยค่ะนี่ค่ะ ปิดท้ายด้วยวันนี้แพทกินเมนูวันนี้กินสลัดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ